สวัสดีครับผมนายสมพลแสนคำเกษตรจังหวัดเชียงใหม่วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูสวนของนายดวงทิพย์คำจ้อยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมซึ่งเป็นเกษตรกรทำสวนส้มสายน้ำผึ้งขอเชิญรับชมเลยครับ ครับผม
ครับผม
บุกส้มกี่ให้นะครับเนี่ย
ประมาณสักอืมยี่ประมาณสามห้าสามห้าไร่ครับสามห้าไร่ประมาณครับประมาณนะสามห้าไร่
อ๋อ ครับ
หรือว่ามันจะไปปลูกนี่คือว่ามันพันห้าร้อยต้นนะครับ
อ๋อการดูแลเอาใจใส่ต้องดูแลอย่างดีเนาะส้มเนี่ย
อ๋อดูแลอย่างดีครับมันจะมาเหมือนอย่างอื่นนะ
การดูแลรักษาเป็นจะได้พ่อนะครับเนี่ย
โอ้มันกับแกงหมดนะครับเพราะว่าคือใช้ยานักเลยครับส่วนมากใช้ยา
อ๋อ ใช้ยาเคมีนัก
เคมีนักครับคือว่าลงทุนสูงนะครับ
อ่า
ผมเนี่ยมันยากลำบาก
การดูแลครับต้องตัดแต่งกิ่งดูแลตรง
ตัดแต่งกิ่งดูแลครับฉีดยาเวลามันมันเหลี่ยงเนี่ยต้องฉีดยาเข้าต้นมาครับ
อ๋อใช้ยา
ใช้ยา
ปฏิชีวนะฉีด
มันเป็นยาเนี่ยเขาห้องยาขันอักเสบอะอักเสบ
อ๋อยาปฏิชีวนะนะ
ครับ ฉีดเข้าต้นมา
ฉีดเข้าต้นมัน
ครับ
แล้วกันโรคพวกคนเน่าตัวเนาะ
การโรคขาโคนเน่าครับ
อ๋อพวกใบก็คือระวังหนอนชอนใบพวกแกงเกอร์
ใบกับ โหนอนท่อนใบนะแรงเกอร์นะฮะมันจะมีนะฮะต้นมันจะที่ต้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เออ อืม ถ้าคนน้ำมันนี่เงียบมาได้เนาะ
โอ้ขาโอ้มได้แล้วครับต้องดูแล
คนขี้ขานเงียบมาได้
ดูแลครับ
เออเพราะว่าต้น
มันมีแล้วต้องช่วยเขา
แล้วทำแล้วคุ้มค่ากว่าครับเนี่ย
ข้อมันก็อยู่อยู่ได้ครับ
อยู่ได้เนาะ
ครับอยู่ได้
ประเดี๋ยวนี้กิโลเท่าใดถ้ามันออกมาเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้ประมาณแปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทอ๋อต้นหนึ่งเขาการได้กี่กิโลนะครับ
ช่วงนี้นะ อันนี้ต้นหนึ่งประมาณแปดสิบถึงร้อยโลครับ
อ๋อแปดสิบถึงร้อยโลอ๋อ
ถ้าต้นใหญ่ก็ประมาณร้อยกิโล
อ่าก็ได้อยู่ได้อยู่ได้เนาะครับผมแล้วมีฟีมองแซมใส่พ่อง
ครับ บ้องมันมีมองครับ
อ๋อ อ๋อนี่ไง พันฟีมอง
มีมองติดเลยมีมอง
อ่าฟีมองอันนี้ราคาดีกว่า
อันนี้ผมไม่ได้ขายครับเอาไว้ไว้กินนะไว้กินเลยครับ
ไม่ได้ขายเอาไว้กิน อ๋อไว้ชมครับ
ครับ มันนุ่ยตลอดปีนะครับ
ครับ
ตลอดปีครับมีหนุ่ยนี่
แต่ว่าถ้าทำส้มนี่คือระวังเกี่ยวกับเรื่องพวกคนเน่าพวกหนอนชอนใบแกงเกอร์
คนเน่านอนทอนใบแกงเกอร์
อ๋อแล้วต้องมันตัดแต่กิ่ง
ต้องมัดตัดแกงกิ้งนี่ตลอดเลยครับ
ถ้าคนขี้ขานนี่เงียบมาได้เนาะมาอยู่มาได้แล้วเออ
โอ้อยู่ผมได้ครับย่ำได้เดี๋ยวตายหมด
อ่า